เฮ้ยปิดเทอมแล้วว่าแต่ปิดเทอมเนี่ยเฟิร์สมีอะไรจะทำบ้างไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเหมือนกันครับปิดเทอมนี้ครับเตะบอลก็ไม่เก่งเล่นดนตรีก็ไม่ได้เลยอ่ะวันๆก็นั่งแต่หน้าคอมเล่นแต่เกมนี่แหละครับ
เตะบอลไม่เก่งเล่นดนตรีไม่ได้ก็อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งสิเฟิร์สคนเราเนี่ยนะมันมีความเก่งความสามารถในแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะมีลิงก์กิจกรรมที่จะให้เฟิร์สทำในนั้นเนี่ยมันจะมีบอกถึงอุปนิสัยเชิงบวก 24 แบบลองเลือกมาดูสัก 2-3 หัวข้อดูนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ใบกิจกรรมที่น้าเนี่ยจะส่งให้เฟิร์สทำด้วยลองเอาไปทำดูก่อนถ้าหากว่าติดตรงไหนหรือว่าไม่ได้อะไรยังไงไลน์มาถามน้าก็ได้นะ
โอเคครับได้ครับน้าไมค์ ใช้จุดแข็งของเรา มันทำยังไงเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว ของเราน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การใฝ่รู้นะเนี่ย cast เกมลงสื่อโซเชียลเพื่อหารายได้ช่วงปิดเทอม ไหนลองดูสิว่าเราจะ cast เกมได้ไงบ้าง วันนี้เราจะเขียนหัวข้อความใฝ่รู้ เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการ cast เกม
จากคลิป Adobe Illustrator ภายใน 8 นาทีก็มีคนสนใจกัน
โอเค เรามาลองตัดต่อเองดีกว่า ไม่ต้องอะไรมากหรอกไป โอเค ถึงการตัดคลิปจะยาก แต่เราจะพยายามทำให้ได้แล้วกัน คืออะไรวะจักบ็อกเนี่ยเป็นอะไรจักบ็อกวะ
เป็นไงบ้างเฟิร์สหลังจากผ่านไปประมาณสัปดาห์นึงลองทำแล้วเป็นไงบ้างลูก
ดีมากเลยครับน้าไม้ ทำให้ผมรู้จักจุดแข็งของตัวเองดีมากเลยครับ
ไหนลองแชร์ให้น้าฟังหน่อยซิว่าจุดแข็งของตัวเองที่ค้นเจอตอนเนี้ยคืออะไร
จุดแข็งของผมคือความใฝ่รู้และความมุมานะครับ ผมใช้จุดแข็งของตัวเองเนี่ย ในการทำคลิป cast เกมลงโซเชียลครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองมากด้วยครับ
แล้วเฟิร์สได้เรียนรู้อะไรจากการทำกิจกรรมครั้งนี้มั่ง
เราสามารถเรียนรู้และทดลองทำสิ่งใหม่ๆได้เสมอครับ ผมได้ลงคลิปลงในแพลตฟอร์มนึงแล้วครับ คนดูเยอะมากเลย แล้วก็เริ่มมีรายได้ขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยจริงดิโอ้ดีใจด้วยนะเนี่ยแสดงว่าต่อไปเนี่ยเฟิร์สก็รู้จักเอาจุดแข็งของตัวเองเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองได้แล้วนะดีใจด้วยนะ
ครับ
ใครอยากได้เครื่องมือดีๆแบบนี้ไว้ใช้งานสามารถเข้าไปได้ที่ www.mindsetmaker.co นะคะถ้าอยากศึกษาเรื่องอุปนิสัยเชิงบวก 24 แบบก็ให้คลิกไปที่ 24 character นะคะ
ถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือนี้สามารถเข้าไปได้ที่ www.mindsetmaker.co เลือกเมนูทั้งหมด คลิกที่บริการเติมใจ เลือกชุดกิจกรรมดูแลสุขภาพใจ และเลือกเครื่องมือที่ต้องการ หรือสแกน QR Code ในคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดกิจกรรมไปใช้ได้ฟรีเลยครับ